เริ่มต้นกันในช่วงนี้ฮะช่วงปกติช่วงที่สองคุณสุภชัยก็ดูบรรยากาศของตลาดในภาพรวม
ครับ อือฮึ
ฟื้นตัวดีขึ้นมาเล็กน้อยนะจากตอนแรกติดลบไปสิบกว่าจุดตอนนี้เหลือติดลบไปประมาณสักหกจุด
อืม ครับ
แต่เดี๋ยวก่อนที่จะไปลงลึกนะครับเกี่ยวกับภาพรวมของตลาดหุ้นไทยในช่วงเช้าวันนี้เรามีนัดหมายกับทางบริษัท BGRIM Power จำกัดมหาชนหรือว่า BGRIM นะครับที่จะได้มาพูดคุยถึงสถานการณ์แล้วก็แน่นอนครับแผนดำเนินการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นอย่างไรปีที่แล้วเนี่ยต้องบอกว่า
ครับ
BGRIM
อือฮึ
ตลอดจนผู้ประกอบการโรงไฟฟ้านะครับอีกหลายรายเนี่ย
ครับ ฮะ
ก็ได้รับแรงกดดันมาจากต้นทุนก๊าซธรรมชาติ
อือฮึ อ่าใช่
และถ่านหินที่ปรับตัวสูงขึ้น
ครับ
กรณีของ BGRIM เนี่ยก็จะไปโดนหนักๆคือเรื่องของก๊าซ
อืม
เนื่องจากว่ามีโรงไฟฟ้าประเภท เอส พี พี เนี่ยอยู่ในพอร์ตเป็นจำนวนมากนะครับ
ใช่ใช่
ปีนี้แผนการรับมือสถานการณ์ดังกล่าวนะฮะแล้วว่าสถานการณ์มันดีขึ้นอย่างไรหรือไม่นั้นเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็เดี๋ยวเราจะได้ไปพูดคุยนะฮะกับทางผู้บริหารแล้วก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับเราจะไปสนทนากับคุณศิริวงศ์บวรบุญฤทัยรองกรรมการผู้จัดการใหญ่การเงินและบัญชีของ BGRIM Power หรือว่า BGRIM นั่นเองนะครับสวัสดีครับคุณศิริวงศ์ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีผู้ชมทุกท่านค่ะ
ครับ
อ่ะคุณศิริวงศ์เอาอย่างนี้ก่อนเอ่อปัจจัยที่จะมีผลต่อรายได้ในปีนี้นะฮะเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยมันมีความแตกต่างกันอย่างไรนะฮะพูดง่ายๆคือปีนี้เนี่ยจะมีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาสร้างรายได้ให้กับทาง BGRIM Power ครับ
ค่ะต้องเรียนว่าปีที่แล้วนะคะที่เรา โดนกดดันจากภาวะทางค่าแก๊สนะคะที่มีผลกระทบต่อทางรายได้ของเรานะคะ
ครับ
ในปีนี้เองอะค่ะเรามองว่าในส่วนของ performance หลายๆอย่างของเราจะปรับตัวดีขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่เราจะมีโรงไฟฟ้าที่จะเข้ามาในระบบมากขึ้นนะคะก็คือปีที่แล้วไปปีที่แล้วเรามีตัวของห้าโรงไฟฟ้านะคะ
อือฮึ
replacement ที่เข้ามาในระบบเราคิดว่าปีนี้จะเริ่มดำเนินการเต็มกำลังนะคะ
อืม
รวมถึงสำหรับปีนี้เองก็จะมีตัวของ กำลังการผลิตใหม่เข้ามาอีกสองโรงนะคะสำหรับ เอส พี พี นั่นก็คือ BGRIM Power อ่างทองสองและสามนะคะ
อืมครับ
รวมถึงโครงการที่เราทำที่อุตภเปาด้วยนะคะก็จะเป็นส่วนของโซล่าสิบห้าเมกะวัตต์นะคะที่จะเข้ามานอกเหนือจากนี้เองเนี่ยทางบริษัทยังมีเรื่องของการ ควบคุมค่าใช้จ่ายนะคะในส่วนนี้เองเราก็จะพยายามที่จะมีการทำ
อืม
cost control โปรแกรมนะคะน่าจะได้สัก ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านบาทนะคะ นอกจากนี้เองก็จะมีในเรื่องของความต้องการของลูกค้าที่
อืม
อยู่ในนิคมอุตสาหกรรมที่เพิ่มขึ้นปีนี้เราจะมี ลูกค้าเพิ่มอยู่สักประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เมกะวัตต์ค่ะ
อืม
จากแนวโน้มที่ ได้กล่าวไปนะคะก็คิดว่าปีนี้
อืม
performance ของทาง BGRIM Power จะฟื้นตัวค่อนข้างมีนัยสำคัญค่ะ
อืมโอเคก็ดูในเรื่องของโครงการใหม่ๆหรือว่ากำลังการผลิตใหม่ๆก็จะทยอยเข้ามาและอย่างอ่างทองสองกับสามใช่ไหมฮะที่เมื่อสักครู่ท่านพูดถึง
ค่ะใช่ค่ะ
ก็คือปีนี้จะบันทึกได้เต็มปีเลยเป็นปีแรก
อ่าอันนี้จะเข้ามาในช่วงไตรมาสสี่นะคะแต่ว่าในเรื่องของโรงไฟฟ้า
อ๋อ
replacement ที่เราได้มีการเริ่ม ซี โอ ดี ไปเมื่อปลายปีที่แล้ว อันนี้จะเข้ามาเต็ม
อืมโอเคโอเคทีนี้มาดูสถานการณ์ราคาก๊าซธรรมชาตินิดหนึ่งเอ่อปีนี้มันมีทิศทางดูดีขึ้นกว่าเดิมไหมหมายถึงมันเบาตัวลงมากกว่าเดิมไหมครับ
อืมครับ
ค่ะ ก็แนวโน้มที่ได้รับการ forecast มานะคะ จากทางปตท.เอง รวมถึงสถานการณ์ของ แอล เอ็น จี ที่มีการย่อตัวลงมานะคะจากปีที่แล้วอาจจะมีในเรื่องของราคาค่า
อืม
แอล เอ็น จี เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เหรียญ
อือฮึ
ปีนี้ช่วงนี้นะคะอยู่ที่ประมาณสัก สิบห้าถึงสิบหก เหรียญ ซึ่งแนวโน้มก็มีการอ่อนตัวลงอย่างชัดเจนนะคะ
อือฮึ
ทางบริษัท
อือฮึ
มองว่าน่าจะอยู่สักประมาณช่วง
ครับ
สี่ร้อยถึงสี่ร้อยห้าสิบ ล้านบาท และบาทต่อ เอ็ม เอ็ม บี ที ยู นะคะ ซึ่งก็
อืม
อืม
จะปรับตัวจากปีที่แล้ว ปีที่แล้วเฉลี่ยอยู่สัก สี่ร้อย เจ็ดสิบถึงสี่ร้อยแปดสิบบาทต่อ
อืม
เอ็ม เอ็ม บี ที ยู นะคะ
อืม
อืมอืมนะครับ
แล้วก็เข้าใจว่าด้วยยุทธศาสตร์ของ BGRIM เองเนี่ยก็จะมุ่งเน้นไปที่เรื่องของพลังงานทดแทนเนี่ยเพิ่มมากขึ้นในปีนี้เลยนักลงทุนคาดหวังอะไรได้บ้างจะได้เห็นอะไรจากการเร่งขยายกำลังการผลิตจากพลังงานทดแทนครับ
ค่ะ ก็ต้องเอ่อเรียนอย่างนี้นะคะว่า BGRIM Power เองเนี่ยก็จะมุ่งเน้นในเรื่องของการขยายธุรกิจนะคะที่ไปยังในส่วนของ
ครับ
renewable energy มากขึ้นนะคะ ในในส่วนนี้เองเนี่ย
อือฮึ
เรามีโครงการที่เรากำลังศึกษาอยู่นะคะ ค่อนข้างเยอะนะ
ครับ
อืม
คะไม่ว่าจะเป็นทั้งในประเทศเองแล้วก็ต่างประเทศนะคะ
อือฮึ
ในส่วนของต่างประเทศเราก็จะมีใน สอง area ที่เราโฟกัสนั่นก็คือ North Asia นะคะ นั่นก็ที่ประเทศเกาหลีและญี่ปุ่นนะคะอีก
อืม
อีกอีก region นึงก็คือจะเป็น Southeast Asia นะคะ ก็
อือฮึ
ในเรื่องในประเทศของมาเลเซีย ฟิลิปปินส์ และก็แคมโบเดีย พวกนี้เองเนี่ยจะ
อ่า
อยู่ในระหว่างการที่เจรจานะคะ ก็คาดว่าน่าจะเข้ามาทยอยเข้ามาภายในปีนี้และปีหน้าค่ะ
อืมโอเคก็ดูน่าจะเป็นตลาดสำคัญนะ
ครับ
renewable จากต่างประเทศก็น่าจะเรียกว่าเป็น opportunity ที่อาจจะมีมากกว่าบ้านเราอย่างนั้นด้วยหรือเปล่าครับ
ค่ะ
โอเค
ในส่วนของบ้านเราเองนะคะ ต้องเรียนว่าทางกกพ.นะคะ
อืม
ที่ได้มีการประกาศในโครงการของ
อือฮึ
พลังงานทดแทนนะคะซึ่งเป็น
ครับ
BGRIM Tariff ในส่วนนี้เองเนี่ย ทาง BGRIM Power ก็ได้มีการผ่านในเรื่องของ Technical Qualification ไปแล้วนะคะ
อ่า
ประมาณ ยี่สิบ กว่าโครงการ อันนี้ก็ทางกกพ.ก็จะมีการประกาศ
โอ้โฮ ครับ
ผู้ที่ได้รับนะคะ
อือฮึ
ประมาณ ช่วงปลายเดือนนี้ค่ะ สำหรับ
อืม
ผู้ที่จะได้ award นะคะ
ได้รับการคัดเลือกกันนะครับ
อือฮึ
โอเคพอพอจะบอกได้ไหมของเรานี่เข้าไปใน renewable ประเภทไหน
ของเราเนี่ยจะเน้นในเรื่องของโซลาร์ฟาร์มนะคะ
อ่า
ก็คือพลังงานแสงอาทิตย์ แล้วก็จะมีบางโครงการที่เป็นพลังงานลมค่ะ
อืมนะครับ
อืมพวกโซล่าพ่วงแบตอะไรอย่างนี้มีไหมครับ
ในส่วนของเราจะเน้นโซลาร์ฟาร์มอย่างเดียวค่ะไม่ได้มีแบตเตอรี่ค่ะ
อืมนะครับแหมแหมพูดถึงประเด็นนี้เมื่อวานเห็นมติของกปชออกมาเพิ่มเติมนะฮะว่าเอ๊ะจะรับซื้อเพิ่มอีก
อ่าโอเค
สามพันหกร้อย กว่าเมกะวัตต์แล้วก็หนึ่งในนั้นมันก็จะมีในกลุ่มของโซล่าเข้าไปด้วยเนี่ยเอ๊ะตรงนี้ถือว่าเป็นโอกาสของเราเพิ่มขึ้นมากไหมครับตรงนี้ฮะ
แน่นอนค่ะว่าตรงนี้เป็นโอกาสสำหรับทาง BGRIM Power นะคะเพราะว่าเราก็มีการเตรียมความพร้อมในหลายๆเรื่องนะคะสำหรับโครงการโซล่า
อืม
นะคะแล้วก็รวมถึง บางโครงการที่ เรา มีการ สมัครเข้าไปรอบที่แล้วนะคะคราวนี้ก็อาจจะมีการปรับนิดหน่อยแล้วก็เตรียมความพร้อมเพิ่มขึ้นสำหรับโครงการที่คราวที่แล้วไม่ได้ผ่านทางด้านเทคนิคนะคะคราวนี้ก็สามารถที่จะมีการปรับแล้วก็
ครับ อืม อืม
apply เข้าไปอีกทีค่ะ
อืมเอาง่ายๆคือไอ้ส่วนที่รอช่วงประมาณสักปลายเดือนนี้ก็อันนี้ก็ก็ก้อนหนึ่งละและไอ้ก้อนใหม่เนี่ยโอเคก็เราก็เตรียมพร้อมที่จะเข้าอยู่แล้วถูกป่ะฮะตรงนี้
ค่ะใช่ค่ะ
อืมโอเคอ่ะดูจากแผนการลงทุนของ BGRIM นับจากนี้นะครับก็น่าจะได้เห็นพัฒนาการสำคัญเกิดขึ้น โดยตลอดและเห็นว่าของเราเองล่าสุดก็เตรียมที่จะมีการระดมทุนผ่านหุ้นกู้ด้วยตรงนี้มันจะไปช่วยขับเคลื่อน แผนการลงทุนให้ประสบความสำเร็จได้อย่างไรแล้วก็ขอรายละเอียดของหุ้นกู้สักนิดหนึ่ง เผื่อนักลงทุนที่สนใจนะครับ
ค่ะก็สำหรับตัวของ หุ้นกู้นะคะทาง BGRIM Power เองเนี่ยได้มีการ ทำ filing ไปแล้วนะคะ
อืม
ในเรื่องของการเสนอหุ้นกู้ ด้อยสิทธิ์นะคะที่มีลักษณะคล้ายทุนหรือที่เรียกว่าหุ้นกู้ชั่วนิรันดร์นะคะจำนวน
ครับ อืม
ห้าพัน ล้านบาท แล้วก็มี Green Shoe อีก สามพัน ล้านบาทนะคะ
อือหือ
ใน
อืม
แผนการใช้เงินเนี่ยเราจะใช้สำหรับเงินลงทุนในโครงการต่างๆที่เราได้มีการ เรียนกับท่านท่านผู้ชมไปแล้วนะคะ
อืม
รวมถึงนำมาชำระหนี้ที่อาจจะถึงก่อนกำหนดหรือในเรื่องของการ refinancing เพื่อที่จะประหยัดต้นทุนนะคะ
อืม
และ หรือเพื่อใช้ในสำหรับเงินทุนหมุนเวียนในกิจการ
อืม
สำหรับอัตราดอกเบี้ยนะคะเราคาดการณ์ว่าจะอยู่ในช่วงของ ห้าจุดเจ็ดห้า ถึง ห้าจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับ ห้า ปีแรกนะคะแล้วก็ถ้าหลังจากนั้นเนี่ยอาจจะมีการ
อืม
step up สำหรับตัวของอัตราดอกเบี้ยนะคะอยู่ในช่วงของ ศูนย์จุดสองห้า ถึง สองเปอร์เซ็นต์ แต่อย่างไรก็ตาม หุ้นกู้ด้อยสิทธิ์อันนี้นะคะจะมีในเรื่องของเขาเรียก
อืม
call option นะคะก็
อืม
ครับ
สามารถที่จะไถ่ถอนกำหนดก่อน
อืม
หมดอายุนะคะได้ตั้งแต่ปีที่ห้าเป็นต้นไป สำหรับการ จองนะคะ subscribe ก็จะอยู่ในช่วงระหว่าง
ครับ
ยี่สิบแปดถึงสามสิบ มีนาคมนี้ค่ะ
อืมนะครับเอ๊ะอัตราดอกเบี้ยตรงนี้นี่เราเอ่อการจ่ายดอกเบี้ยนี่เป็นยังไงบ้างครับทุกหกเดือนสามเดือนยังไงฮะตรงนี้ฮะ
ค่ะสำหรับการจ่ายดอกเบี้ยนะคะก็
ครับ
จะเป็นเงื่อนไขที่ว่าเราจ่ายเป็น flat นะคะอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ดห้า ถึงห้าจุดเก้าห้า
อือฮึ
นะคะแต่ว่าเดี๋ยว
ครับ
final อีกทีเนี่ยจะแจ้งให้ทราบ
อือฮึ อืมนะครับก็คือจ่าย
แล้วก็จ่าย
ครับชัดเจน
ห้าปีแรกนะคะก็จะเป็นอัตราดอกเบี้ย
อ๋อ ครับ อันนี้จ่ายจ่ายทุกหกเดือนหรือเปล่าฮะในแง่ของ
fix นะคะ อ๋อจ่ายทุกหกเดือนค่ะใช่ค่ะ
อืม อืมนะครับครับนะฮะ เอ่อในแง่ของช่องทางบ้างฮะเอ่อสำหรับผู้ผู้ที่สนใจหุ้นกู้แบบนี้นะฮะเอ่อช่องทางไหนบ้างที่สามารถที่จะเข้าถึงหุ้นกู้ของเอ่อ BGRIM ได้บ้างครับ
ค่ะก็สามารถติดต่อทางธนาคารได้ถึงที่นะคะก็จะมีธนาคารกรุงเทพธนาคารกสิกรไทย
ครับ
ธนาคารไทยพาณิชย์นะคะแล้วก็
อืม
ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี
อือฮึ
ไทยนะคะแล้วก็
ครับ
ทางเกียรตินาคินภัทรค่ะ
อืมอืมนะครับอันนี้ก็ในแง่ของช่อง
รวมถึงธนาคารกรุงไทยด้วยค่ะ
อืมนะครับครับ
อ่าโอเคทีนี้เอา ในแง่ของ ภาพรวมปีนี้สักนิดหนึ่งนะฮะไหนๆอยู่ตรงนี้แล้วเอ่อทาง BGRIM เราตั้งเป้าเนี่ยแผนการดำเนินการไว้อย่างไรจะมีการเติบโตเอ่อเช่นไรในปีนี้เอ่อรบกวนช่วยขยายความอีกสักนิดหนึ่งครับคุณศิริวงศ์ครับ
ค่ะสำหรับปีนี้นะคะบริษัทได้มีประกาศแผนยุทธศาสตร์นะคะ
อืม
Green Leap Global and Green ไปนะคะก็คือ
อือฮึ
ครับ
เรามุ่งเน้นอยู่สามกลยุทธ์นะคะกลยุทธ์แรกคือในส่วนของ
อืม
Industrial Solution ซึ่งเราจะมุ่งเน้นเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้านะคะในอุตสาหกรรมที่ต้องการพลังงานที่หลากหลายมากขึ้นในส่วนของ
อือฮึ อืม
Green Power เองเราก็จะมีในส่วนของการพัฒนาระบบเครือข่าย
อืม
ทั้งเป็นการ integrate ระหว่างตัวของพลังงานร้อนร่วมนะคะไฟฟ้าจากพลังงานร้อนร่วมแล้วก็ Solar Rooftop Solar Coating นะคะเพื่อรองรับนอกจากนี้เองเนี่ยเรายังมีการ register ในส่วนของ อาร์ อี ซี นะคะหรือ Renewable Energy Certificate กับ ทางราชการไว้นะคะซึ่งอันนี้เองเนี่ยสามารถที่จะตอบโจทย์ให้กับทางลูกค้าที่ต้องการในส่วนของ
อืม
Green Power มากขึ้นค่ะ
อืม
กลยุทธ์ที่สองก็คือตัวของ Flexible Power นะคะหรือว่าในส่วนของ โรงไฟฟ้าที่เรามีอยู่ก็คือโรงไฟฟ้าพลังงานร้อนร่วมเราจะพัฒนาปรับปรุงประสิทธิภาพนะคะเพื่อจะผลักดันให้ ในการ ภาคอุตสาหกรรมเนี่ย มีการปล่อยพลังงาน คาร์บอนต่ำนะคะแล้วก็ใช้ในการ บริหารจัดการจากพวก เอ ไอ มากขึ้นนะคะ Software Technology เพื่อที่จะ ทำงานร่วมกับ ระบบของพลังงานหมุนเวียนที่จะเข้ามานะคะ แล้วก็มีการ
อืม
ขยายโครงการในส่วนของพลังงานทดแทนนะคะไม่ว่าจะเป็นภายในประเทศเองถึงแล้วก็ในต่างประเทศที่เมื่อกี้เรียนไปนะคะ เราปัจจุบันนี้มีพลังงานทดแทนอยู่สักประมาณ
อืม
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ โครงการทั้งหมดนะคะกำลังการผลิตวันนี้เราอยู่ที่ประมาณ
ครับ
สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ เมกะวัตต์นะคะเราคาดการณ์ว่าสัดส่วนของตัว renewable เนี่ยจะมีการเพิ่มมากขึ้นนะคะเนื่องจาก เรา target ในส่วนของการขยายกำลังการผลิตเป็นหมื่นเมกะวัตต์ภายในปีสอง
อืม
สองศูนย์สามศูนย์นะคะในส่วนนี้เองเราก็มอง target ตัวของ renewable มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อืม
อืมอืม
โอเค
ส่วนแผนกลยุทธ์สุดท้ายนะคะก็คือในเรื่องของ sustainable fuel นั่นก็คือการจัดหาก๊าซผ่าน
อืม ครับ
สัญญาจัดหาระยะยาวนะคะโดยปัจจุบันทาง BGRIM Power เอง
ครับ
ได้รับใบอนุญาตผู้จัดหาค้าส่งของทาง BGRIM นะคะ
อืม
ผ่านบริษัทลูก BGRIM Power แอล เอ็น จี ซึ่งในส่วนนี้เองเนี่ยก็จะเข้ามาช่วยใน ในการบริหารจัดการก๊าซธรรมชาติของทาง BGRIM Power เองรวมถึง มีการ ค้าค้ากับทางลูกค้านิคมอุตสาหกรรม
อืม
ถ้ามีความต้องการนะคะ
อืม
แล้วก็อาจจะมองไปถึงในเรื่องของ alternative fuels หรือว่าพลังงาน สังเคราะห์สังเคราะห์อื่นๆเช่นไฮโดรเจนเพื่อเตรียมความพร้อม
อืม อืม
ในการที่เรามุ่งเน้นในสู่พลังงานสะอาดมากขึ้นนะคะเพื่อ
ครับ
อืม
ช่วยกันขับเคลื่อนในด้าน ในด้านของ สิ่งแวดล้อมนะคะ
อืม
ในการลดการปลดปล่อยของ
อืม การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
ก๊าซเรือนธรรมชาติแล้วก็พวกคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะเพราะว่าทางบริษัทเองก็มีเป้าหมายที่จะ
อืม
เป็น Net Zero ภายในปี สองพันห้าสิบ ค่ะ
อืมโอเคเอ่อทิ้งท้ายฮะถ้าเราจะสรุปว่าสำหรับนักลงทุนที่สนใจเอ่อลงทุนในหุ้นกู้ของ
ครับ
BGRIM Power เนี่ยก็คือต้องมองว่า BGRIM เองประกอบธุรกิจผลิตและจำหน่ายกระแสไฟฟ้าซึ่งมีรายได้ที่มั่นคงเอ่อตามสัญญาระยะยาวเอ่อจะสรุปเช่นนี้ได้ไหมฮะ
ค่ะก็ทาง BGRIM Power เองอะนะคะด้วยความที่มีจุดแข็งก็คือว่าเรา มุ่งเน้นในการสร้าง พลังงานให้กับสังคมด้วยความอบอ้อมอารีนะคะแล้วก็
อืม
มองหาธุรกิจใหม่ๆที่มีพันธมิตรที่ดีนะคะไม่ว่าจะเป็นภายในประเทศแล้วก็ต่างประเทศมีทีมงานในการบริหารแล้วก็พัฒนาโครงการที่มีความสามารถ
อืม
รวมถึงในเรื่องของการที่เราพยายามมุ่งเน้นนวัตกรรมใหม่ๆเข้ามาเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาเพื่อ เตรียมความพร้อมนะคะ
อืม
อืม
แล้วก็ นอกเหนือจากนี้เองเนี่ยเราบริษัทของเราเนี่ยเน้นเป็น ซี พี พี ที่อยู่ใน location ที่เป็นเรียกว่า strategic location นะคะก็ทำให้ทางลูกค้าเองแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นการขายไฟให้กับทาง อี แก หรือว่าทางลูกค้านิคมอุตสาหกรรมก็
อือฮึ
มีความมั่นใจใน สิ่งนี้นะคะทำให้ ตัวของบริษัทเองที่ มีกระแสเงินสดที่มั่นคง มีสัญญารองรับในการซื้อขายไฟระยะยาวนะคะกับทาง
อืม
อี แก ยี่สิบห้า ปีแล้วก็ทางลูกค้าเนี่ยก็เป็นระยะยาวเช่นเดียวกันค่ะ
อืม
อืมเอาละครับวันนี้ขอบพระคุณนะครับคุณศิริวงศ์ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นทางด้านของคุณศิริวงศ์บวรบุญฤทัยนะครับรองกรรมการผู้จัดการใหญ่การเงินและบัญชีของทาง BGRIM Power
อืม
ก็เป็น ซี เอฟ โอ นะฮะที่มาพูดคุยถึงแผนดำเนินการในปีนี้
ครับ ครับ
โดยเฉพาะในเรื่องของการขยายกำลังการผลิต
อืม
ซึ่งถ้าฟังดูแล้วเนี่ยนะฮะก็จะพบว่า
อือฮึ
BGRIM เองจะมุ่งเน้นไปที่เรื่องของการขยายกำลังการผลิตในส่วนของ พลังงานทดแทน
อาใช่
นะฮะไม่ว่าจะเป็นน้ำ
อือฮึ
แดด ลม
อาครับ
นะ อันนี้ก็เป็นหลักๆนะฮะที่เขาจะมีการขยายการลงทุนในช่วงต่อจากนี้ซึ่งแน่นอนฮะแผนการลงทุนขนาดใหญ่เนี่ย
ครับ
มันก็ต้องมีเงินทุนที่พร้อมสับพร้อมเพรียงนะฮะก็มีแผนการขายหุ้นกู้นะครับระหว่างวันที่
อืมอา
ยี่สิบแปดถึงสามสิบ มีนาคมที่จะถึงนี้นะ เป็นหุ้นกู้ด้อยสิทธิ์ที่มีลักษณะคล้ายทุน
ครับ
ก็คือ perpetual bond
อา
นะฮะความหมายคือจะมีการไถ่ถอนเมื่อเลิกบริษัทซึ่งผู้ออกหุ้นกู้เนี่ยมีสิทธิ์ไถ่ถอนหุ้นกู้ก่อนกำหนด และมีสิทธิ์เลื่อนชำระดอกเบี้ยโดยไม่มีเงื่อนไขใดๆ
อืม
อันนี้อันนี้เป็นหลักการของ perpetual bond
อาใช่
อย่างไรก็ตามเนี่ยนะฮะ
ครับ
หุ้นกู้ลักษณะนี้จะให้อัตราดอกเบี้ยที่สูงกว่า
อือฮึ
หุ้นกู้อื่นๆนะฮะปกติทั่วไป
อาใช่ ครับ
ซึ่งรุ่นนี้ของ BGRIM Power นะครับจะออก ห้าพัน ล้านบวก สามพัน ล้านเป็น Green Shoe ถูกไหม
อาใช่
ดอกเบี้ยเขาให้ ห้าจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับ ห้า ปีแรกโดยจ่ายดอกเบี้ยทุกๆ หก เดือนคุณสุประชัย
ครับ
เป็นการเสนอขายต่อประชาชนนะฮะทั่วไปในราคาหน่วยละ หนึ่งพัน บาทจองซื้อขั้นต่ำ หนึ่งแสน บาท ยี่สิบแปดถึงสามสิบ มีนาคมนี้นะฮะ สามารถที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ขอรับหนังสือชี้ชวนได้ที่ธนาคารกรุงเทพนะครับหรือจะโทรไปเบอร์ หนึ่งสามสามสาม มีธนาคารกรุงไทยนะครับ ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 อันนี้หนึ่งเจ็ดตัวเลยนะจำง่าย
อา ครับ
ธนาคารกสิกรไทยครับ ศูนย์ สอง แปด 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 ต่อ แปด หนึ่ง เก้า ธนาคารไทยพาณิชย์ครับ ศูนย์ สอง เจ็ด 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 หก เจ็ด แปด สี่ ซี ไอ เอ็ม บี ไทย ศูนย์ สอง หก สอง หก เจ็ด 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 และเกียรตินาคินภัทร ศูนย์ สอง หนึ่ง หก ห้า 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 อ่ะก็ถือว่าล้วนแล้วแต่เป็นธนาคารชั้นนำ
อืม
ด้วยกันทั้งสิ้นนะฮะที่มาร่วมกันจัดจำหน่ายก็ถือเป็นการการันตีคุณภาพ
ครับ
เพราะถ้าผลิตภัณฑ์
อือฮึ
ไม่อยู่ในข่ายอยู่ในเกณฑ์
อือฮึ
นะฮะเป็นไปตามมาตรฐานของแบงก์ชั้นนำเนี่ย
อ่าฮะ
เขาก็คงไม่มาเป็นผู้จัดจำหน่ายให้
อ่าใช่ครับ
นะครับอย่าลืมติดต่อได้ที่แบงก์กรุงเทพนะครับกรุงไทยกสิกรไทยไทยพาณิชย์
ครับ
ซี ไอ เอ็ม บี ไทยและเกียรตินาคินภัทร